แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ต่างดาวในยุคโบราณนั้นมีจริงหรือไม่ แต่ในประวัติศาสตร์ก็ยังพอมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้อยู่ และในวันนี้AbdulThaiTube จึงได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน 4 เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวโบราณที่เขย่าโลกประวัติศาสตร์จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. มนุษย์ต่างดาวโบราณมาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ไว้บนโลก ผลงานทางด้านสถาปัตยกรรมหรือสิ่งปลูกสร้างที่ดูเหมือนจะท้าทายความสามารถของมนุษย์ในสมัยโบราณ มักจะถูกพูดถึงไปในทางที่ว่ามนุษย์ต่างดาวมีส่วนเกี่ยวข้องกับมัน หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือเส้นนัสกา ซึ่งบางก็ว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงความสนใจจากมนุษย์ต่างดาว บางก็ว่าเป็นรันเวย์สำหรับเอเลี่ยนในยุคโบราณที่มนุษย์สร้างขึ้นให้นักโบราณคดีเชื่อว่าผลงานสุดลึกลับที่อยู่กลางทะเลทรายในเปรูนี้ถูกสร้างขึ้นในระหว่างช่วง 500 ปีก่อนคริสตศักราชจนถึงคริสตศักราชที่ 500 พื้นที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายและรูปทรงเรขาคณิตนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นรูปของปลา ลิง แมงมุม และแม้แต่รูปของมนุษย์ ตลอดจนเส้นตรงขนาดยาวหลายสิบเส้น แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือการออกแบบภาพเหล่านี้จำเป็นจะต้องมองจากที่สูงเท่านั้นแม้ว่าทางการเปรูจะทำการวิจัยอย่างหนักเกี่ยวกับเส้นนัสกา แต่ปริศนาของสิ่งนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ในขณะที่กลุ่มหินหน้าตาประหลาดอย่าง Stonehenge ในอังกฤษก็ไม่มีเอกสารหรือหลักฐานที่ยืนยันเกี่ยวกับการสร้างทิ้งไว้เลย ซึ่งก็ไม่ต่างจากโครงสร้างหินที่ยิ่งใหญ่ของปูมาปันกู ทั้งหมดนี้ล้วนถูกพูดถึงว่านี่เป็นหลักฐานที่มนุษย์ต่างดาวได้ช่วยเหลือในการสร้างด้วยเทคโนโลยีจากนอกโลก นอกจากนี้สิ่งมหัศจรรย์ชื่อดังอีกหลายแห่งก็ยังถูกโยงไปถึงการสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวเอาไว้ด้วย จากข้อมูลของจอโจเอซูคาลอส นักเขียนชาวสวิสกล่าวว่าในปัจจุบันวิศวกรสมัยใหม่หลายคนไม่เชื่อว่าเราจะสามารถสร้างมหาพีระมิดด้วยเทคนิคเดิมขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว และผู้เชี่ยวชาญในวิชาโบราณวัตถุของอียิปต์เผยว่ากลุ่มพีระมิดแห่งกีซ่านั้นสร้างเสร็จประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลและใช้เวลาในการสร้างเพียง 10-20 ปีเท่านั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของมนุษย์ต่างดาว ในขณะเดียวกันพีระมิดเตโอติโอกัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพีระมิดที่น่าทึ่งที่สุดในโลกของเม็กซิโกโบราณ ที่ถูกโยงด้วยทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นได้มาสอนทักษะให้แก่ชาวอียิปต์โบราณและชาวเตโอติโอกัน เพื่อสร้างพีระมิดในแบบเดียวกันขึ้นมานั่นเอง 2. สิ่งประดิษฐ์และอุปกรณ์ของมนุษย์ต่างดาวโบราณ ในปี 1890 ที่โคลัมเบียมีการค้นพบวัตถุโบราณที่เป็นวัสดุทองคำอยู่บนหลุมฝังศพ ซึ่งวัตถุโบราณนี้มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินในยุคสมัยใหม่ โดยประกอบไปด้วยปีกสองข้าง ครีบหางที่ตั้งตรง และลำตัวแบบเครื่องบิน ทางด้านนักเขียนแนวโบราณคดีอย่างเซซาเรียซิสซิน กล่าวว่าประติมากรรมชิ้นนี้เป็นสิ่งของโบราณ ซึ่งเป็นของชาวกิมบายาที่มักจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ทองคำจำนวนมาก ที่มีลักษณะเป็นตัวแทนของสัตว์ต่างๆ ที่มีครีบและปีก แต่บางคนก็เชื่อว่ามันเป็นรูปร่างของเครื่องบินที่อารยธรรมของพวกเขาอาจจะเคยเห็น หรือบางคนก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดอารยธรรมโบราณนี้จึงสามารถรับแนวคิดชั้นสูงเกี่ยวกับกลไกสำคัญสำหรับเครื่องบินได้ จึงทำให้เกิดการตั้งทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นหลักฐานที่บันทึกถึงการมาเยือนจากต่างดาว นี่ไม่ใช่ครั้งเดียวที่มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำเกินยุคจนคิดว่ามาจากนอกโลก ซึ่งในปี 1901 นักดำน้ำนอกชายฝั่งแอนติคิเทราได้ค้นพบกล่องปริศนาท่ามกลางซากเรืออับปาง และเกือบ 50 ปีต่อมา ทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการเอ็กซเรย์กล่องจนได้ค้นพบว่ากล่องนี้มีกลไกการทำงานที่ซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยเฟืองทองแดงกว่า 30 ชิ้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นในระหว่าง 205 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึง 60 ปีก่อนคริสต์ศักราช และอาจทำหน้าที่ติดตามตำแหน่งของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ผ่านระบบสุริยะ อย่างไรก็ตามมีการกล่าวว่าอุปกรณ์ที่คล้ายคอมพิวเตอร์ขั้นสูงชิ้นนี้ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยีของยุคนั้น จึงทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานถึงสายสัมพันธ์ของโลกกับมนุษย์ต่างดาวตามมา นอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากมนุษย์ต่างดาวเพื่อช่วยสร้างสิ่งประดิษฐ์ยังถูกพูดถึงในแผนที่จากศตวรรษที่ 16 อีกด้วย ซึ่งเป็นแผนที่บนหนังสัตว์ที่นักประวัติศาสตร์ได้ค้นพบในปี 1929 โดยระบุว่าเป็นของพิริลิส นักเดินเรือในยุคนั้น ซึ่งสิ่งที่พบบนแผนที่นั้นดูเหมือนจะเป็นภาพชายฝั่งแอนตาร์กติกาที่ไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุม และแผนที่นี้ก็ถูกเขียนขึ้นก่อนที่การค้นพบแผ่นดินใหม่จะเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นั่นจึงทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดดังกล่าว 3. มนุษย์ต่างดาวโบราณกับความเชื่อทางศาสนา ในปี 1968 นักเขียนชาวสวิสอย่างอิลิส ฟอน ดานิเกนได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อ Chariots of the Gods เพื่อพยายามพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกเมื่อหลายพันปีก่อน ในงานเขียนของเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าศาสนาหลักๆในโลกของเรา มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบุคคลจากสวงสวรรค์ที่มาเยือนโลก จนทำให้เขาเริ่มตั้งทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะมาเยือนอารยธรรมโบราณที่ต้อนรับพวกเขาในฐานะเทพเจ้าก็เป็นได้ เนื่องจากเรื่องราวส่วนใหญ่จะพรรณนาถึงเทพที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อสื่อสารกับวัฒนธรรมโบราณ และก็ได้หายตัวไปพร้อมกับคำสัญญาที่จะกลับมาในอนาคตอันไกลโพ้น หนึ่งในตัวอย่างที่มาจากงานเขียนในภาษาสันสกฤตที่มีอายุกว่า 5,000 ปี ก็ได้มีการกล่าวถึงวิมานหรือยานพาหนะที่บินได้เหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ที่มีความกว้างมากกว่า 100 ฟุตเอาไว้ นอกจากนี้ในหนังสือเอเสเคียลหรือ The Book of Ezekiel หนึ่งในหนังสือคำทำนายที่สำคัญของพันธสัญญาเดิม ได้ระบุถึงสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆที่มาเยือนโลกด้วยยานพาหนะที่มีลักษณะเป็นกงล้อที่ซ้อนกันเอาไว้ด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทฤษฎีสมคบคิดนี้ได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในอารยธรรมโบราณอาจจะตีความว่ามนุษย์ต่างดาวที่พวกเขาพบนั้นคือเทพเจ้า เนื่องจากวัฒนธรรมของพวกเขาไม่สามารถอธิบายเทคโนโลยีขั้นสูงดังกล่าวได้ 4. บุคคลในอารยธรรมโบราณใกล้ชิดกับมนุษย์ต่างดาว แม้ว่านักโบราณคดีส่วนใหญ่จะเชื่อว่าชาวอียิปต์โบราณได้ใช้คบเพลิงเพื่อจุดไฟให้แสงสว่างภายในสุสานของพวกเขา แต่บางคนก็ระบุว่าหลักฐานที่เป็นอักษรภาพภายในวิหารเดนเดราได้แสดงให้รู้ว่าชาวอียิปต์โบราณได้รับแสงสว่างที่มาจากหลอดไฟ ซึ่งการกล่าวอ้างนี้ได้ชี้ไปที่หลักฐานบนอักษรภาพภายในวิหาร ซึ่งผู้กล่าวอ้างเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์คล้ายหลอดไฟที่มีเส้นใยสิ่งนี้ก็นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวได้มอบไฟฟ้าเพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวอียิปต์โบราณ และให้เก็บเป็นความลับไว้ที่วิหารเดนเดรานั่นเอง จากกรณีดังกล่าวจะพบว่าหลักฐานสุดแปลกประหลาดที่ปรากฏบนผนังจากยุคโบราณอาจสร้างความสงสัยให้มนุษย์ยุคหลังได้ และอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือภาพศิลปะสกัดหินในรัฐยูทาห์ที่แสดงให้เห็นในภาพบนฝาผนังว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่สวมหมวกและมีหนวดซึ่งก็นำไปสู่การจินตนาการถึงมนุษย์ต่างดาวในสมัยโบราณอีกด้วย นอกจากนี้การแกะสลักภาพที่สื่อสารได้อย่างชัดเจนถึงเรื่องนอกโลกอาจจะอยู่บนฝาโลงศพของปาคาวมหาราชผู้ปกครองชาวมายาในศตวรรษที่ 7 ซึ่งมีการแกะสลักที่แสดงถึงการส่งเขาขึ้นสู่อวกาศจนทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าเขาเป็นคนจากนอกโลกอย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ผู้ปกครองเท่านั้นเพราะยังมีทฤษฎีสมคบคิดที่บอกว่าชาวมายาส่วนใหญ่นั้นก็เป็นมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย เนื่องจากชาวมายาได้พัฒนาระบบปฏิทิน ระบบคณิตศาสตร์ การมีภาษาที่ก้าวหน้า และการมีบุคคลที่หมกมุ่นอยู่แต่กับดวงดาว รวมไปถึงการที่อารยธรรมได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อประมาณคริสต์ศักราชที่ 500 ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าชาวมายาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ตัดสินใจออกจากโลกในเวลานั้น